สาวแชร์ประสบการณ์หัวจะปวดเพื่อนร่วมงานพาลูกมาเลี้ยงที่ทำงานก่อเรื่องชวนอีทำเอาชาวเน็ตถกสนั่นเลยทีเดียววันนี้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาไปดูกระทู้มาแรงบนเว็บไซต์พันทิปกันค่ะซึ่งได้มีสมาชิกรายหนึ่งออกมาตั้งกระทู้เพื่อสอบถามความคิดเห็นจากชาวเน็ตในหัวข้อปิดเทอมทีไรหัวใจวาวุ่นในออฟฟิศใครกลายเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กกันแล้วบ้างซึ่งเธอได้ออกมาตั้งกระทู้พร้อมเล่าความในใจบอกว่าถึงหน้าปิดเทอมทีไรบรรดาแม่ๆสาวออฟฟิศก็มีความจำเป็นต้องพาลูกมาเลี้ยงที่ออฟฟิศกันอันนี้เข้าใจไม่ติดใจอะไรนะหัวอกแม่ working woman ด้วยกันเข้าใจดีถึงความจำเป็นน่ะแต่มันก็จะมีบ้างเลยเนาะเหตุการณ์ที่ไม่ปลื้มเอาซะเลยน่ะที่ทำให้ต้องท่องนะโมนะมังกะละมังหม้อให้ผ่านพ้นช่วงปิดเทอมไปไวๆมีอะไรบ้างเอามาแชร์กันค่ะซึ่งเราขอแชร์ของเราก่อนเลยนะคะเด็กออฟฟิศเราเรียบร้อยไม่ค่อยส่งเสียงดังแต่ก็มีอยู่คนนึงพูดทั้งวันงุงงิงงุงงิงงอแงเวลาแม่ทำงานเดินตามติดเป็นเงาเราก็จะรำคาญคนแม่แทนเวลาหล่อนดุลูกตอนลูกงอแงทะเลาะกับลูกน่ะหรือไม่ก็เวลานอนแม่เปิดเพลงกล่อมจ้าเพลงดนตรีดุงดิงดุงดิงน่ะนึกออกไหมทำเอาง่วงตามเลยงานก็ยิ่งทำไม่ทันอยู่หรือว่าในเวลาที่ลูกอึในห้องอึใส่แพมเพิร์สแล้วค่อยพาไปล้างรู้สึกไม่ดีอ่ะอย่าแย้งมีใครให้ลูกอึในแพมเพิร์สบ้างไหมอ่ะคือลูกบอกปวดอึแม่บอกอึเลยลูกเสร็จแล้วจะพาไปล้างก้นบางทีก็คุยกับลูกว่าอึเสร็จหรือยังอ้าวอึเสร็จแล้วไม่บอกคือปล่อยลูกนั่งเล่นอยู่ตั้งนานทั้งๆที่อึก็เต็มแพมเพิร์สอะแน่นอนว่าสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าเป็นธรรมชาติและความน่ารักของลูกก็อาจจะกำลังสร้างความเดือดร้อนและรำคาญใจให้กับคนอื่นเหมือนกับประโยคที่ชอบพูดกันว่าลูกคุณไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคนและบางครั้งพ่อแม่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องพาลูกน้อยไปทำงานด้วยงานนี้หลังจากกระทู้ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปนะคะก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายค่ะเรามาฟังความคิดเห็นของคนในพันทิปกันค่ะที่ทำงานผมมีกฎห้ามพาลูกมาเลี้ยงในที่ทำงานครับคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าในอนาคตรัฐบาลน่าจะส่งเสริมให้ที่ทำงานมีเนอร์เซอรี่หรือไม่ก็ในโซนเดียวกันที่มีหลายออฟฟิศต้องมีสักหนึ่งจุดให้ฝากเด็กได้เพราะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้คนไม่อยากมีลูกแล้วตอนนี้อัตราเกิดก็ต่ำสุดๆเลยคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าไม่สนับสนุนให้เอาเด็กมาเลี้ยงที่ทำงานค่ะเพราะเด็กไม่ได้น่ารักในความรู้สึกทุกคนแต่สนับสนุนให้มีนโยบายช่วยเหลือคนมีลูกอ่อนอย่างเช่นเนอร์เซอรี่แยกโซนสำหรับพ่อแม่ลูกอ่อนและมีครูพี่เลี้ยงคอยดูแลแต่ไม่ให้เอาเข้ามาในพื้นที่ทำงานสำหรับแผนกเราคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยเจอเหตุการณ์พาลูกมาทำงานด้วยเลยค่ะแค่นึกภาพก็ปวดหัวแล้วอะมันดูจะไม่ค่อยเป็นสัดส่วนเพื่อทำงานไหมอะถ้าจะพามาได้ก็ควรจะแบ่งโซนให้ชัดเจนบริษัทจะสนับสนุนยังไงก็แล้วแต่ไม่ควรทำให้รบกวนพนักงานคนอื่นนะทั้งส่งเสียงทั้งกลิ่นรับไม่ไหว คอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าบริษัทเราเคยเห็นเอาลูกประมาณอนุบาลมาทำงานด้วยแต่นานๆทีก็เข้าใจเขานะถ้าเลือกได้บางคนเขาไม่อยากเอาไปออฟฟิศหรอกค่ะมันรบกวนคนอื่นเขาประเทศไทยไม่เหมาะสำหรับการมีลูกแต่แม่ต้องทำงานเศร้าใจก็ถูกแล้วที่คนไม่อยากมีลูกอัตราเกิดก็เลยน้อยคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะที่ออฟฟิศเราก็มีแล้วเพื่อนๆล่ะคะถ้าที่ออฟฟิศของคุณเองให้เอาเด็กไปเลี้ยงที่ทำงานได้คุณจะมีวิธีการแก้ปัญหานี้อย่างไรบ้างคะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ